สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ สวัสดีพี่ๆ FCTP ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ณ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ริมระเบียง เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆโอ๊ตอัดคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะปล่อยพรีเมียร์ซึ่งอาจจะเลยหลังเที่ยงคืนไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆแล้วโอ๊ตก็ทำคลิปนับถอยหลังเป็นเคาน์ดาวน์นะครับ ตั้งแต่วันที่หก ห้าเหลืออีกหกวัน ห้าวัน สี่วัน สามวัน สองวัน หนึ่งวันนะครับ ก็คือคืนนี้นะครับ จริงๆแล้วโอ๊ตจะทำคลิปนี้ตอนเช้า แต่มันมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บังเอิญว่าอ่าได้ไปเป็นแอดมินน้องน้ำตาลเปรี้ยว ก็เลยได้รับทราบข่าวนะครับ ที่เป็นเพจของพี่สรยุทธ์นะครับ กรรมกรข่าวช่องสามเป็นเพจแล้วก็ เอ๊ะ ถ้าเป็นพี่สรยุทธ์เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ที่น่าแปลกใจคือทำไมไม่เป็นนักข่าวท่านอื่นๆ หรือว่าอย่างไร ก็แปลกเหมือนกัน แล้วก็ข่าวนี้ทำไมไม่บอกทีมทนายธรรมรังสีทำไมไม่บอกลุงพลป้าแตนแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ จริงหรือไม่จริง หรือว่าข่าวลือหรือว่าอย่างไรเนาะ ตอนแรกข่าวที่แบบว่ามีการเลื่อนนัดนี้นะครับ โอ๊ตได้ยินตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเอ่อจากช่องยูทูบเบอร์บางช่องนะครับ ได้ยินข่าวนี้นะครับ ในการเลื่อนเนาะ ซึ่งความรู้สึกนั้นก็คือเสียความรู้สึกผิดหวังใช่ไหมคะ เพราะเราคาดหวังว่าวันพรุ่งนี้เราจะรับฟังคำพิพากษาของลุงพลนะครับ แล้วก็ป้าแตนด้วยนะครับ ที่เป็นอ่าในกรณีของศาลนะครับโอ๊ตก็เป็นห่วงเหมือนอีกแล้วนะครับ เรื่องราวของลุงพลป้าแตนถ้าเป็นเรื่องของใดๆก็ตามนะครับ การฟ้องการถูกร้องเนี่ยจะทำให้ เอฟ ซี และตัวโอ๊ตเองเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนรู้สึกหวาดระแวงหรือว่าเป็นห่วงเป็นใยนะครับลุงพลป้าแตนซึ่งมันมันเหมือนไม่ราบรื่นนะครับเนาะสำหรับในเรื่องของคำพิพากษาของวันที่สามสิบเอ็ดแต่อย่างไรก็ตามนะคะพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ลงพื้นที่แล้วหลายๆช่องก็ถึงแล้วนะครับถึงที่ที่พักที่มุกดาหารนะครับณตอนนี้ก็คงนอนหลับพักผ่อนนะครับส่วนจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะฝนตกตอนเย็นตกหนักมากนะคะประมาณสักประมาณหกโมงกว่าๆถึงหนึ่งทุ่มยาวนานพอสมควรนะครับแล้วก็ หยุดไปสักระยะหนึ่งแล้วก็มาตกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะปลายฝนต้นหนาว คาดว่าปีนี้เชียงใหม่จะหนาวมากๆนะครับ โอ๊ตก็เลยรอยังไม่ทำคลิปจนกว่าจะแน่ใจว่าแท้จริงแล้วศาลได้ได้พูดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับ ได้โพสต์แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ปรากฏว่าโอ๊ตดูจนถึงออมีการไลฟ์สดของช่องทีวีช่องใหญ่ทุกช่องนะครับ ที่โอ๊ตไล่ดูในในทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ทั้งในช่องทีวีด้วยนะครับ มีการไลฟ์สดแบบว่าติดตามสถานการณ์ของลุงพลป้าแตน คือแบบโอ้โหลุงพลกับป้าแตนกลับมาเป็นกระแสข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดังด้วยนะครับเนาะเพราะว่ายอดวิวของแต่ละช่องปังมากๆนะครับ ซึ่งเริ่มแรกมาจากช่องไทยรัฐนะครับ เป็นช่องแรกที่เหลืออีกหกวันพร้อมกับโอ๊ตที่ทำเป็นนับถอยหลังวันที่หกนะครับ อีกหกวันย้อนหลังใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าทำสกู๊ปอ่าหกสกู๊ปก่อนวันคำพิพากษา แต่ว่าก็จะมีการสัมภาษณ์ล่วงหน้านั้นนะครับ พอโอ๊ตเห็นกระแสมีกระแสข่าวโอ๊ตก็เลยทำเป็นแบบนับถอยหลังด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วโอ๊ตก็ลุ้นนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในศาลในตุลาการในผู้พิพากษาที่ตัดสินนะครับ แต่ว่าพอเกิดแบบนี้มานะครับ โอ๊ตก็พยายามดูข่าวดูการวิเคราะห์นะครับ ของทีมทนายของฝั่งเราด้วย แล้วก็ทีมทนายจากข้างนอกด้วยใช่ไหมครับ เราก็อยากจะได้ความรู้แล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับ โอ๊ตตามข่าวเยอะมากวันนี้ที่โอ๊ตไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับ จริงๆแล้วจิตใจโอ๊ตก็อยู่ในในทุกช่องที่โอ๊ตได้ไปใช่ไหมครับ ก็จะมีช่องต่างๆที่นำเสนอข่าว แม้ว่าอ่าบางช่องก็เดินทางใช่ไหมครับ เดินทางกำลังจะเดินทางไปมีการไลฟ์สดนะครับโอ๊ตก็ดูนะครับเนาะก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ทั้งช่องที่อยู่กกอกทั้งช่องที่อยู่จำปาดงนะครับ แล้วก็ช่องที่ทั้งช่องที่โอ๊ตเป็นแอดมินประจำอยู่แล้ว แล้วก็ทั้งช่องที่โอ๊ตไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ ก็ตามนะครับโอ๊ตก็ไปแหวนกระจายนะครับ แต่ที่สำคัญคือมี เอฟ ซี อาจจะผิดหวังหรือว่า เอ๊ะทำไมโอ๊ตไม่ไปใช่ไหมครับ จริงๆแล้วโอ๊ตมีร้าน มีร้านหรือว่ามีเป็นโกดังเก็บของเป็นชุดแฟนซีนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับ นอกจากโอ๊ตวันที่แปดที่ผ่านมาโอ๊ตไปแต่งหน้าแล้วนะครับ แล้วก็จะมีชุดนะครับให้เช่า ก็ฝรั่งช่วงนี้จะเป็นคือจำเป็นต้องอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะแม่โอ๊ตพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วลูกค้าส่วนมากในช่วงเวลาเนี้ยก็จะเป็นฝรั่ง ซึ่ง ฝรั่งเขาไม่จำเป็นต้องใส่ชุดผีนะครับวันฮาโลวีนของฝรั่งก็คือใส่ชุดอะไรก็ได้ที่ผิดแปลก แตกต่างไปจากปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับเนาะก็เลยตื่นเต้นนะครับแล้วก็จะมี กิจกรรม ของที่บ้านโอ๊คก็คือมี ลูกค้านะครับมาเช่าชุดแฟนซี นะครับไปใส่ในวันฮาโลวีนอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่โอ๊ตอาจจะไม่ได้ไปนะครับจริงๆแล้วอยากไปมากๆแต่พอมารู้ข่าวว่ามีการเลื่อนนะครับเนาะเพราะว่าโอ๊ตเชื่อว่าวันที่พรุ่งนี้นะครับไปกันหลายช่องมาก โอ๊ตก็เป็น อย่างเช่นพี่เซนศิลลินก็ไปถึงตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วใช่ไหมครับและอีกหลายๆมากมายหลายช่องนะครับที่ลงพื้นที่แล้วก็ ไปถึงแล้วเข้าสู่ที่พักแล้วด้วยนะครับเนาะแล้วบางท่านที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงของมุกดาหาร นะครับก็อาจจะเดินทางแต่เช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับเนาะโอ๊ตก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้ลุงพลป้าแตนไม่ว่าจะมีการเลื่อนหรือว่าไม่เลื่อนก็ตามนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> ศาลจะประกาศอีกทีหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ตอนนี้เรารู้คร่าวๆว่าเลื่อนจริงนะครับข้อเท็จจริงคือเลื่อนจริงๆนะครับเนาะ เลื่อนเป็นเดือนธันวาคม นะครับเป็นแบบสิ้นเดือนธันวาคมซึ่งก็จะเป็นเทศกาลของ อ่าสิ้นปีคริสต์มาส แล้วก็เขาน์ดาวน์ด้วยนะครับเนาะ ก็จะต้องไปตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับศาลให้เหตุผลว่า เกรงว่านักข่าวจะ อืมเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้ใช่ไหมครับห่วงนักข่าวมากกว่าห่วงลุงพลป้าแตน แล้วก็ลูกความอ่าลูกความใช่ไหมครับ ทั้งความการเสียเวลาของในฝั่งฝั่งเราใช่ไหมครับแล้วก็ฝั่งโจทก์ โอ้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆนะครับเนาะแต่ว่า พยายามที่จะไม่คิดมากพยายามที่จะคิดบวกนะครับซึ่งตัวโอ๊ตเองส่วนตัวเนี่ยคิดหลายๆแง่หลายๆอย่างนะครับทั้งในเรื่องของพนักงานสืบสวนเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นอยก ต่างๆเนี่ยแต่เราไม่สามารถที่จะ <coughs> เอ่อก้าวล้ำนะครับล่วงเกิน อ่าในจุดนี้นะครับเราก็เลยไม่ไม่ควรจะพูดนะครับแต่ว่าเราก็คิด ของเราเองได้นะครับเนาะ ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ใดๆนะครับอยากให้ลุงพล แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ สามปีกว่าแล้วนะครับที่เราได้ อยู่ด้วยกันฟันฝ่า นะครับเหมือนกับว่า <coughs> รู้จักได้เจอกันทุกวันในผ่านหน้าคอม เอ่อผ่านหน้าจอมือถือผ่านหน้าคอมเมนต์ต่างๆนะครับเราเจอกันทุกวันเนาะแล้วเราก็เจอกันหลายๆช่องด้วย อ่าก็สังเกตเห็นพี่ๆหลายๆท่านในขณะที่โอ๊ตเป็นแอดมินสายแว้นนะครับที่ต้องจ้ำแล้วกระโดดไปตรงนั้นตรงนี้เหมือนกบเลยนะครับเนาะกระโดดไปช่องนั้นมาช่องนี้ก็จะเห็นพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ก็กระโดดเช่นกันนะครับเราก็ให้กำลังใจกันทุกๆช่องเนาะอ่าเราก็เป็นขวัญและกำลังใจ ช่วงนี้ก็ อ่าสำหรับคลิป แห้งของแต่ละช่อง เราก็จะพยายามดูนะครับเนาะ ดูคลิปแห้งของช่องใหญ่ช่องเล็กต่างๆนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วหลากหลายคอนเทนต์นะครับเนาะโอ๊ตเองก็ ทำคลิปแค่วันละ หนึ่งถึงสอง คลิปเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ พัฒนา ในอนาคตอีกต่อไปนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของลุงพลก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับก็ต้องไปศาลเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่เลื่อนก็คือไปฟังศาลอาจจะอ่านคำพิพากษา <coughs> เอ๊ะไม่ใช่คำพิพากษาขอโทษด้วยนะครับอาจจะอ่านเหตุผลใช่ไหมครับทำไมถึงเลื่อนแล้วเลื่อนไปอีกวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับทำไม <coughs> ในส่วนของศาลถึงไม่เตรียมพร้อมเพราะมันก็ล่วงเลยจากวันที่สืบพยาน ปากสุดท้าย ก็มา <coughs> หลายเดือนพอสมควรที่เรารอคอยวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมใช่ไหมครับ แล้วในฝากฝั่งของโจทก์อะเลื่อนบ่อยมาก ใช่ไหมครับเลื่อนเป็นหลายๆเดือน เลื่อนเดือนอ่าพฤษภามาเป็นเดือนมิถุนาอะไรแบบนี้มันก็เสียเวลาไปหลายเดือนใช่ไหมครับบางที ในในส่วนของท่านทนายทีมทนายธรรมรังสีมากันหลายๆท่านใช่ไหมครับรอบนี้เห็นลุงพลบอกว่ามากันหกท่าน นะครับก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของค่าใช้จ่ายของทีมทนายก็เป็นเรื่องของ อ่า ค่า จ้างใช่ไหมครับในเรื่องของการทำคดีเรื่องของการเดินทางเรื่องของที่พักสถานที่เรื่องของ ค่าอ่าอาหารการกินใช่ไหมครับค่าที่พักด้วยแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าหกท่านแล้วก็ตั๋วเครื่องบิน ใช่ไหมครับ ตั๋วเครื่องบิน ไปกลับ นะครับทั้งหกท่านด้วยใช่ไหมครับ ก็เป็นอะไรที่มันรู้สึกเสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกสำหรับ เอฟ ซี ที่ตั้งหน้าตั้งตารอมาสามปีกว่า นะครับแต่ถ้าเราคิดในมุมบวกอ่ะ เออเราก็คิดว่าโอเคก็เลื่อน ก็ ทำให้ยืดระยะเวลา ให้ได้พักผ่อนให้ได้หายใจ นะครับเนาะก็เหมือนกับว่าโอเคงั้นเราก็ผ่อนคลายไปอีกสองเดือนใช่ไหมครับเดือนนี้ตุลาก็เท่ากับว่า พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็เป็นวันนับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาจนถึงเดือนธันวาก็ประมาณสองเดือนนะครับแต่ตอนเนี้ยเราต้องรอวันพรุ่งนี้ว่าศาลจะนัดลุงพลในวันที่เท่าไหร่ของเดือนธันวาใช่ไหมครับไม่แน่รอบนี้ ถ้าโอ๊ตมีงบประมาณก็อาจจะเดินทางไปนะครับ สมทบ นะเพราะมันเป็นช่วงแต่ว่า ช่วงนี้ครับโอ๊ตเป็นช่วง high season ของที่บ้านนะครับ ก็เป็นร้านเช่าชุดแฟนซีนะครับเนาะ อ่าเป็นโกดังเก็บชุดแฟนซีก็จะมีลูกค้ามานะครับ ตั้งแต่ ในช่วงเดือนลอยกระทงอีกนะครับ แล้วก็เรื่องอ่าช่วงของวันคริสต์มาสอีก นะครับ ก็ ก็ต้องคอยดูนะครับ ใจโอ๊ตอยากไปเจอเจอพี่ๆยูทูบเบอร์ในหลายๆช่องเนาะคิดถึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โอ๊ตไลฟ์สด นะครับบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด เพราะว่า เราคิดว่าโอ๊ตคิดว่าช่องโอ๊ตอาจจะไม่ได้แบบเป็นช่องข่าวหรือไม่ได้สำคัญนะครับ เอฟ ซี ก็มากันน้อย ก็เลยอาจจะต้องแบบ เอ๊ะหรือว่าเปลี่ยนมาทำคลิปนะครับเนาะแล้วก็ไลฟ์สดเป็นบางเวลาหรือว่าอย่างไรนะครับโอ๊ตก็พยายามไลฟ์สด ทุกวันนะครับวันละหนึ่งครั้งเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตาม ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ FCTP ทั่วทุกมุมโลกนะครับเนาะสำหรับช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ไปจำปาดงก็จะได้กู้ช่องเดิมมาด้วย นะครับอ่าก็กู้ช่องเดิมมาด้วยถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดถ้ากู้ได้ช่องเดิมที่มียอด sub อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพัน สองร้อย subscribe ช่องนั้นเดิมมาและช่องนี้โอ๊ตก็จะทำเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวที่เกี่ยวกับเชียงใหม่ด้วยนะครับเนาะ อ้อตอนนี้นะครับเชียงใหม่ ด้วยฝนตกด้วยนะครับ แต่จริงๆถ้าฝนไม่ตกอากาศก็หนาวนะครับ เย็นเนาะ คืออย่างฝนไม่ตกนี่ก็จะอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ สี่ องศาตอนเช้านะครับ จนประมาณ สามสิบ นะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ ก็อาจจะไม่เกินเวลานี้เออไม่เกินองศานี้ไม่เกินอุณหภูมิประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในพยากรณ์อากาศ ก็ได้ อ๋อได้คาดคะเนไว้ว่าปีนี้ ทั้งเชียงใหม่และทั่วภาคเหนือจะหนาวกว่าปีที่ผ่านๆมา เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเสื้อกันหนาว แล้วก็เตรียม ร่างกายให้แข็งแรงไว้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็ ฟังบรรยากาศเสียง ฝนตกนะครับ วันนี้ต้องนอนหลับฝันดีแน่ๆเลยนะครับเนาะแล้วพรุ่งนี้มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่วันพรุ่งนี้ที่ไลฟ์สดหรือว่าคลิปนะครับเนาะ คลิปแห้งแล้วก็เราเจอเจอกับโอ๊ตได้ทุกๆช่องอยู่แล้วนะครับ ช่องที่โอ๊ตได้คอมเมนต์เนาะก็ไปเจอกันนะครับทักทายโอ๊ตได้นะครับ ตลอดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ครับ